สวัสดีค่ะ วันนี้มาบ้านคุณหญิงนะคะ คุณหญิงอริสาของเรา
Keep it low key, keep it softly spoken,
บ้านคุณหญิงของ
with no strings tying you to me.
เรานะคะ เราก็จะมาเอ่อทำอะไรดีเบรกกาแฟดีไหมไม้ของ
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
นางนะคะ นางเป็นคนที่มีความสุขในการ ปลูกต้นไม้แล้วก็อะไรวะ ตัด แต่งตัดแต่งเอ่อต้นไม้เอง ตัดหญ้า เอง
I never look at a house in the garden.
ไหนคะ โอ้ ยสวยงามมา ก
I never wanna
สวยงามนางเป็น
จะมีเวลาตัดหญ้าเอง
lock you down.
นางเป็นผู้หญิงที่ชอบอะไรวะ ต้นไม้ธรรมชาติเอาไปดูปลา
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
ดิอ่า อันนี้ก็จะเป็นเอ่อบ่อปลานะคะของ เธอ นางเป็นผู้หญิงที่มีความสุขกับธรรมชาติ เออไม่รู้ไม่รู้ว่าเพื่อนอยากดูหรือเปล่าแต่ว่าฉันก็จะให้เพื่อน
ไม่จะได้ถามเขาไหม
<laughs> ช่างหัวเพื่อน
แล้วมา เพื่อนยังไม่พร้อมเลยแก
You told me you don't really do commitment, trust me.
อันนี้นะคะ เธอมีการให้ อาหารปลา
พอแล้วเหรอเพื่อน
อันนี้นะคะก็จะเป็นคุณหญิงค่ะ
Consider your message received.
กับท่าน ชาย
When you said you couldn't take us too seriously, I must
สวยและหล่อมาก ขอบริการส่ง
บริการของติ๊ก ได้นะเนี่ย
admit I was
ถึงที่
ยาสีฟันสองหลอด
relieved.
โอเค
อันนี้ สองอัน
'Cause I never wanna play happy
รู้สึกใช้แล้วเป็นยัง ไงคะเนี่ยคุณแบบใช้ ประจำมาก
มันติด
families with you, but I
โล
ไม่จะ
คุณ
like having
บอกให้
ใช้มานานมากเลยนะ
you around.
ไม่ใช่จะบอกให้ว่าก่อนหน้านี้ไป
เออ
I'm
เออ
ซื้อเองตลอดเลย
fully
มัน
เออเออ
aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
ไม่เคยมาบริการเนี่ ย พูดว่า มันมากมันถึงเอามาส่ง สมัครเป็นสมาชิกมันตั้งนานซื้อไม่รู้กี่สิบอัน
<laughs> สุดยอด
เนี่ยไปอยู่ในห้องน้ำอ่ะเครื่องมีแต่ผลิตภัณฑ์ของมันพอใช้มันก็ติด
ใช่ไหม
เรื่องวุ่นวายเนี่ย
โอเค
มันให้มันมาส่ง
มันมันยิ่งกว่ายาเสพติดเลยใช่ไหมแก
เออก็สั่งมันได้นะไอ้ติ๊กอ่ะบริการ
Keep it low
เออ
ถึงที่
key, keep it softly
โอเค เลี้ยงกาแฟมันด้วยแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวต้องเลี้ยงกาแฟมัน
spoken, with no strings tying you to
อีก มากินมากิน
นะคุณเพื่อนเลี้ยงกาแฟดำชาเนี่ยกินกาแฟดำนะคะเพื่อนหลีขาเชื่อ
me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love
เพื่อนหลีค่ะสุขภาพจิตอะไรวะ
ไม่เอาออกที่เขารู้หมดแหละแกไม่ต้อง
deserves to be free.
อืม
โฆษณาเนี่ย
เอา ว่าฉันไม่เคย
I never
มัน
กิน
wanna look at a
ติดอย่างนี้นะแกก็ไป ล้างก่อนแกกิน
อือหือ
house in the
อย่างนี้เลย
เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพนะ
garden.
คะ อยู่บนโต๊ะอาหารของ
I never wanna lock you down.
นางนางก็จะจัดให้ฉันรับประทาน
เอากินแค่นี้พอเดี๋ยวอ้วน
อาจารย์ขอบคุณนะคะคุณ
I know you're not
พอแล้วไป
เพื่อน
mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
ไปกินเยอะ ไม่ไม่ทุกวันหรอกขยับออกอันนี้เป็นเป็นเชือก
อ่าฮะ อ่า นี่เป็นเชือก
แก้ไหล่ตึงแก
อ่า แก้ไหล่ตึงทำท่า
เนี่ยเนี่ยแก
You told me you don't
อ๋อ
จะออกได้
โอเค
really do commitment, trust me.
เอออ่ะพอแล้วแก
โอเค
นี่พอห่วง
Consider your
อ่า
ใช้ออกกำลังกาย
message received.
ห่วงทำยังไงคะหนู
ห่วงเหรอ
จ้ะ
When you said you couldn't take us
ปูเสือ ดิเอาเยอะขนาดนั้น
เหรอเหรอ
too seriously, I must admit I was
เออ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 อ่ะทำให้เพื่อนดู สิคะเพื่อนเขาจะได้รู้ว่า อ๋อ เนี่ยจริงๆควร
โอ้ยใครฉันว่าแล้วแก
relieved.
ควรจะมีอะไรแบบน
'Cause I
จะบอกให้ว่า
ี้
never wanna play happy families
ท้องหัวเนี่ย เนี่ย
เออเพื่อนอยากดู
with you, but I
เพื่อนอยากดู
like having you around.
เพื่อนและฉันอยากดู
นี่เนี่ยแก
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can
แล้วก็ออกได้ นะ
อื ม
still have fun for
อ๋ อ
หรืออย่างนี้ก็ได้ที่แกออก
now.
อ่าฮะ
นี้ก็ได้เนี่ย
เออ
วางไว้อย่างนี้แกจะออกเหรอโหดนะ
อ่าฮะเออ ว้าวสุดยอดเลยแก
เออแกจะออกอ่ะติ๊ก
เออ สุดยอดเลยว่ะแก
นี่แกจะเอาไปออกในกล้ามเนื้อหน้าท้อง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ส่วนอันนี้แกไปซื้อมาลูกนึง
อ่า แล้วไงลูกนี้
ฉันแนะนำว่าซื้อนี้ดีกว่าติ๊ก
เออ ลูกเท่าไหร่วะเนี่ย
We're gonna keep it low key, keep it
เนาะ
แกก็เล่นได้หลายอย่างติ๊ก
softly
เออ
อันนี้ก็คือออกกล้ามเนื้อที่
spoken, with no strings tying you to
อ่าฮะ
ยืดอย่างนี้ใช่ไหม
me.
เออฮะ
แล้วแกจะเอามาออกนี่ก็ได้
I'm happy in your company with no
อ่า อ่าฮะ
เออแล้วเอาสควอตก็ได้
emotion, 'cause my love deserves to be free.
อ่า squat โอ้เยี่ยมเลยว่ะ
แกจะเอามาออกแบบพี่ก็ได้
อ่าฮะ
I never
หลอก เพื่อนๆนะใช่ไหม
Look at a house in the garden.
เออไม่ใช่หลอกหรอกก็คืออยากดูเพราะจริงๆแกเป็น
I never wanna lock you down.
ครู จริงๆเอ่อครูนะเนี่ยมันสอนโยคะได้ เลยอะแต่ ว่ามันไม่รับสอน
I know you're not mine, it's just my turn, but we can
เอา นี่แกก็ออกที่บ้างแต่แก
เออ
เนี่ยแกออกไปเนี่ย
still have fun for now.
เออเจ๋งว่ะแก
แกทำนี้ก็ได้เนี่ย
อืม
แต่ถ้าแกทำเองก็เอาสั้นๆก็ได้
อืม โอเค สุดยอดเลยว่ะแก
แกเพื่อนสนุกกับฉันไหมเนี่ย
เออ
เนี่ยเอาแค่นี้ก็พอวิ่งเนี่ย
You told me you don't
เออ
ว่าเลยนะ
really do commitment, trust me.
อ่าฮะ ดีอ่ะ
เนี่ยเอาแกออก
Consider your message
โอเค
แต่มันโหดหน่อยเนี่ย
received.
เก่งมาก
แต่ลูกบอล ลูกบอลก็ดีนะ
When you said you
มือแค่นี้แกก็
แต่ออก
couldn't take us too
หอบแล้วอ่ะ
เออมันมันไม่ได้วอร์มร่างกาย เลย
seriously, I must
อ๋อ
มันไม่ได้วอร์ม อย่างแกนะที่ฉัน
admit I was relieved.
เออ ไม่ได้ แกก็ต้องสาธิตให้เพื่อนเห็น
Cause I never want.